สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน และก็กราบสวัสดีผู้อำนวยการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แห่งประเทศไทย และหัวหน้ากองส่งเสริมทัศนคติ พวกกับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมงานประกวดของกิจกรรมห้องเรียนสีเขียว ในหัวข้อห้องเรียนสีเขียว2006ยุคโลกาภิวัตน์ พวกกับผมได้นำการแสดงหนังตะลุงคนมาชุดหนึ่งให้พวกท่านได้ชม ชื่อเรื่องว่ามาช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้ากันเถอะ ให้พวกท่านติดตามชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อกเราถึงนครจำปาสักเป็นหลักฐาน ถึงเมืองเมนเดนไหนก็ไม่ปานน้ำสิ่งการจำปาสัก นักรา โอจงกษัตริย์กติยาวราราชครองชาติไว้ตดระปิด ตุกติดสา ตรงพระนามชัยทัต พรหมจายาคือพระนางรุมนตา สา ทรงพระองค์ทรงมีพระโอรสา คือเจ้าใจเตโช นาเกรงคำได้ทรงไปศึกษานี่นาว่าไปอายาไม่ลือนามกัตติยา ประเพณี หวังจะให้เป็นผู้สืบเชื้อสาย อันเป้าไม้ได้บำรุง ซึ่งกรุงศรี พอตอนเช้าได้สัก9 นาฬิกาที่จึงปฏิเหตุผล มานั่งสนทนา นี่ก็เป็นเวลานานแล้วนะที่เราได้ปกครองไฟฟ้าประชาราษฎร์ในนครจำปาสัก และได้แต่งงานกับเธอคือพระนางสุมนทา
เพคะ
จนเรามีบุตรสุดที่รักกันด้วยคือลูกเดโชนะ ขณะนี้ฉันได้ส่งไปศึกษาในระดับปริญญาเอกในต่างประเทศ
เตโชได้จากบ้านเมืองไปเป็นเวลา2 ปีนะเพคะ หม่อมฉันคิดถึงลูกเหลือเกิน
ใจเย็นๆพระนาง เสร็จภารกิจของเขาแล้วเขากลับมาแน่นี่ท่านโหราบดี
พะยะค่ะ
ไหนท่านช่วยดูชะตาราศีของบ้านเมืองเราดูสิ ว่าท่านจะเป็นเหมือนหมอหยงหรือไม่
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าจะทำนายตามหลักวิชาที่ได้ศึกษามา จะผิดถูกประการใด ขอพระราชทานอภัยโทษด้วยเถอะพะยะค่ะ บ้านเมืองของเราในปีนี้ไม่ค่อยดีนัก หลังจากปี 2000 ยุคโลกาภิวัตน์จนถึงบัดนี้ปี 2006 บ้านเมืองของเราเกิดวิกฤตการณ์ ประชาชนฟุ่มเฟือยเพราะเทคโนโลยีได้มาง่ายเหลือเกินพะยะค่ะ มีทั้งบัตรเครดิต บัตรผ่อนสินค้า อีออน นี่แหละสำคัญนักพะยะค่ะ จะทำให้บ้านเมืองของเราขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า และทรัพยากรธรรมชาติที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงเรื่อยๆพะยะค่ะ
โต นี่บ้านเมืองเราเป็นถึงขนาดนี้แล้วหรืออามาตย์
พะยะค่ะ
ท่านช่วยให้ทหารไปป่าวประกาศให้ประชาชนได้ประหยัดไฟฟ้ากันนะ
หลับด้วยกาพะยะค่ะข้าพุทธเจ้าก็ทูลลาเลยนะพะยะค่ะ
อดสั่งอมาตย์เสร็จสับแล้วดับวาตี เราประกาศในประชาชีได้รู้กัน ช่วยประหยัดทรัพยากรที่สำคัญโอจงรวมสืบสานกันต่อไปจงรวมสืบสาน ออกกันต่อไป
ข้าพเจ้าขอทูลลาเลยแล้วกันพะยะค่ะ
เรานี้ใกล้กุลุยแล้วอำมาตย์ได้รับพระราชโองการเจตัดเนื้อวัว ได้รับพระราชดำรัสว่าให้ประชาชนช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า นี่ถ้าเราเดินบอกกับปันนี่10 ปีคงไม่เม็ด เอาปันนี่วะโง่ใจอะ เรามาลองเพลงรณรงค์กันดีวะดนตรีพอไม้ ปิดแป๊บ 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 ปิดปุ๊บ ปิดแป๊บ ปิดไฟ ปิดแล้วอย่าเปิดทิ้งไว้ ปิดแล้วอย่าเปิดทิ้งไว้ ปิดแล้วประหยัดไฟไว้ใช้นานๆ ปิดปุ๊บ ปิดแป๊บ ปิดแป๊บ ปิดแอร์ โทรทัศน์ พัดลม ปิดแล้วใครๆ ก็ชม ปิดแล้วใครๆ ก็ชม ปิดแล้วประหยัดไฟไว้ใช้นานๆ ประชาชนที่ได้ยินตามสายนี้นะครับ ช่วยบอกกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ